พบกับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้กับเซลล์แอนนี่ที่มาพร้อมกับชุดแต่งของแถมออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับออปชั่นชุดแต่งของแถมแบบจัดเต็ม หรือ เลือกดาวน์เริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทและของแถมนะคะ หรืออยากจะเลือกรับในส่วนของ ส่วนลดของแถม อยากได้แบบไหนแจ้งเซลล์แอนนี่ได้เซลล์แอนนี่จัดให้คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมทั้งซ้ายและขวามือของเซลล์แอนนี่นะคะ นี่คือพี่ Xpander Cross ในรุ่นไฮบริดนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำทั้งสองคันแต่มากันคนละแบบคนละสไตล์นะคะ แอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมว่าซื้อรถกับเซลล์แอนนี่เน้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมรอบๆคันที่ภายนอกก่อน เริ่มจากที่ขวามือของแอนนี่นะคะ เป็นลูกค้าจากจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ ในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงหน้า Xpander Cross นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ และอีกหนึ่งจุดก็คือในส่วนของ ตัวโลโก้มิตซูที่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะทำไมถึงเป็นสีแดงอ่ะลูกค้าบอกว่าอยากให้รถของพี่เขาดูเด่นดูสวยดูเท่ขึ้นมา เพื่อที่จะได้ match กับชุดแต่งสเกิร์ตทรง Sport Rider M นะคะ ตัวนี้เป็นทรง วี สอง ซึ่งเป็นคันแรกเลยนะคะใน รุ่นไฮบริดนะคะที่แอนนี่ได้ทำการติดตั้งนั่นเองนะคะ ทรงของพี่เขานะคะจะออกมาหรูหรานะคะ ดูเท่และมีลูกเล่นในส่วนของสีแดงตรงนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ daylight นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของด้านข้างนะคะ ชุดแต่งด้านข้างของพี่เขานะคะ ตัวนี้จะมีลูกเล่นในส่วนของสีเทาดำที่ตัดในส่วนของคลิปสีแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งพอ match เข้ากับรถสีเทาดำจะทำให้รถนะคะ ดูสวยดูพรีเมียมดูเท่ขึ้นมาทันทีนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของกล้องรอบคันนะคะแอนนี่ก็ยังคงให้ลูกค้าเหมือนเดิม คุณผู้ชมรู้แล้วแหละว่ากล้องรอบคันมีกี่จุดและอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ และยาวต่อมาเลยนี่คือคิ้วกันศาสตร์ทรงมูเคนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ลู่ลมระบายลมได้ดีไม่มีเสียงรบกวนแน่นอนนะคะ ความหนาของพี่เขาแข็งแรงทนทานหนาอยู่ที่ สาม มิลเลยจ้า ฟิล์มนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ Ultimate นะคะ ตัวนี้บริษัทของเรามิตซูพระนครสาขาสายไหมนำเข้าโดยตรงนะคะ ตัวนี้เป็นเซรามิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนั่นเองนะคะ ในส่วนของเบ้าครอบมือเปิดนะคะ แอนนี่คัดสรรให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้าแบบเต็มนะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้รถของเราดูสวยหรูหราและ ดูเท่ในรูปแบบสไตล์ของ Xpander นั่นเองจ้า เรามาดูความสวยความเท่ของพี่ชุดแต่ง Skirt Sport Rider เอ็ม วี สอง กันต่อเลยนะกันนะคะ พี่เขาก็จะมาในรูปแบบของทรงสี่เหลี่ยมคู่นะคะ และตัดลูกเล่นในส่วนของคลิปสีแดงยั่วๆแบบนี้ไปเลยจ้า เพียงแค่นี้ไม่พอนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะคะ ตัวรถเป็นสีไหนตัวเซ็นเซอร์ก็จะเป็นสีนั้นนะคะ ในส่วนของไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนะคะ renovate มาใหม่เรียกว่า renovate เลยละกันเป็นแบบสีขาว แอล อี ดี แล้วนะจ๊ะ กล้องรอบคันจุดสุดท้ายนะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญหน้าแดงแล้วหลังต้องแดงนะจ๊ะโลโก้มิตซูนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงนั่นเองเนื่องจากว่าลูกค้าอยากให้รถเด่นอะ จัดให้อยากได้แบบไหนแอนนี่บอกแล้วว่าแอนนี่จัดให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังแอนนี่ก็ยังคงให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ มีกล้องหน้าต้องมีกล้องหลังนะคะ อันนี้คุณผู้ชมสามารถทวนดูได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเกิดเหตุหรืออะไรเกี่ยวกับบั้นท้ายของลูกของเรานะคะ เราสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ในส่วนของพรม ห้า ดี นะคะ พรม ห้า ดี แอนนี่คัดสรรจากโรงงานมาให้เป็นพรม ห้า ดี แบรนด์ Star Navy นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ สั่งตัดตรงจากโรงงานไม่ใช่งานตลาดงานสำเพ็งเด้อต่อมาในส่วนของถาดท้ายนะคะแอนนี่ก็ให้นะลูกค้าไม่เอาแอนนี่ก็ยัดเยียดให้นะคะ ไม่เอาไม่ได้นะคะเขามีประโยชน์นะจ๊ะพรมให้ดูเลยนะว่าทั่วทั้งคันเลยจริงๆนะจ๊ะต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมในส่วนของภายในกันต่อเลยอาจ้าต่อมาในส่วนของ scuff plate นะคะแอนนี่จัดให้ลูกค้ารายนี้เลยนะคะ เป็น scuff plate แบบ สอง ชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่เป็นเนื้อทรายนั่นเองนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ Xpander Cross เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ รับรองว่าระยิบระยับถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนจ้า ในส่วนของพรม ห้า ดี นะคะแอนนี่ให้คุณผู้ชมได้ชมเลยว่าแอนนี่ปูให้ทั่วทั้งคันจริงๆ อยากได้สีไหนแจ้งแอนนี่ได้เลย แต่ว่าคันนี้ก็คือลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้เป็นสีดำได้ครีมจัดให้จ้า ไม่ขัดแน่นอนอยากได้เป็นแบบไหน ขอแค่คุยและบอกแอนนี่ตรงๆนะคะแอนนี่จัดให้แน่นอนจ้า แอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าแอนนี่ยังคงให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ที่มาพร้อมกับไมค์ไมค์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ติดตั้งตรงนี้นะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ลูกค้า request ว่าพี่ขอเป็นจอหน้า Android ขนาด สิบ นิ้วละกัน พี่ไม่ชอบความใหญ่ พี่ไม่ชอบอะไรที่มันเทอะทะอะไรอย่างนี้เนาะ จัดให้จ้ะเป็นจอหน้า Android ขนาด สิบ นิ้ว สเปคก็คือในเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ Snapdragon ซี พี ยู Snapdragon เหมือนเดิมนะคะ รับรองว่าของที่อันนี้ติดตั้งให้ดีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะมาในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้แอนนี่ไม่ได้สาธิตหรืออ่าลง detail อะไรเยอะนะคะ จอหน้า สิบอ่า สิบ นิ้ว สิบสองจุดห้า หรือ สิบสามจุดสาม นะคะแอนนี่จัดให้สเปคเดียวกันนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Quick Charge นะคะ ตัวนี้ให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ พวงกุญแจอันนี้ก็ให้นะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไฟสองเท้าคู่หน้านะคะ ก็คือลูกค้า request ว่าขอเป็นสีขาว แอล อี ดี อ่ะแอนนี่จัดให้นะจ๊ะที่มาพร้อมกับพรม ห้า ดี แบรนด์ Star Navy นะคะ สีดำด้ายครีมนั่นเองนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่มีรถนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ช่างนะ แต่ว่าอยากติดตั้งในส่วนของพรม ห้า ดี นะคะแจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะแอนนี่สั่งตัดพิเศษให้จากโรงงานเลยราคาไม่แรงอย่างที่คุณคิดแน่นอนจ้า เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมพี่เขาทั้งภายนอกและภายในกันไปแล้วสวยไหมแอนนี่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะแอนนี่จัดเต็มให้ทั่วทั้งคันแบบนี้เลยละกันนะคะ ในส่วนของหน้าจอคุณผู้ชม request ได้นะว่าอยากได้จอขนาด สิบ นิ้ว สิบสองจุดห้า หรือ สิบสามจุดสาม นิ้วที่เป็นสเปค ซี พี ยู Snapdragon นั่นเองนะคะ แจ้งแอนนี่ได้เลยนะ แต่ว่าคันนี้ก็คือพี่เขาขอเป็น สิบ นิ้วแอนนี่ก็จัดให้จ้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะซื้อรถหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะคะแอนนี่ขอแนะนำที่ Xpander Cross ในรุ่น Hybrid นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่น จี ที หรือ Cross นะคะแอนนี่จัดเต็มให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกๆท่านเหมือนกันเท่ากันทุกคนนะคะอ่ะ แคมเปญงาน Motor Expo นี้นะคะแอนนี่เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จองเข้ามาได้เลยทักเข้ามาสอบถามได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะแอนนี่จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับชุดแต่งของแถมจัดเต็มเหมือนพี่คนนี้ไปเลยนะคะ หรือจะเลือกดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทและของแถมนะคะ หรือเลือกรับในส่วนของส่วนลดนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งแอนนี่ลองยกหูขึ้นมาโทรปรึกษาแอนนี่ได้หรือ add ไลน์มาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นแอนนี่ได้ตลอดเลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะแอนนี่ขอฝากช่องทาง YouTube นะคะมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ แล้วก็ช่องทางเพจนะคะมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะ ถ้าไม่กดกระดิ่งนี่คลิปหน้า อี พี หน้าโปรโมชั่นเด็ดๆ คุณผู้ชมจะพลาดนะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับเซลแอนนี่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในงาน Motor Expo นี้นะคะ ที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครอยากเจอเซลแอนนี่ตัวเป็นๆนะคะ เจอแอนนี่ได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้เลยนะคะ ก่อนจากในวันนี้เดี๋ยวแอนนี่มีอีกคลิปนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของ Xpander เหมือนกันแต่แต่งต่างกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามารับชมรับฟังแอนนี่ในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Drive your ambition, MitsubishiMotors.